สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาสุผู้สุคนครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหรีดอ้อมกอด channel คือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวหรีดได้นี่ครับมาต้อนพี่ต้อนน้องครับ นึ่งปลาดุกนาแซ่บๆครับมาต้อนพี่ต้อนน้องครับ ผักกับผักแกล้มเฮาก็มีครับมีผักกาดดอกมีบักอื้อ มีหมากกระเจี๊ยบมีบวบลายนำครับพี่น้องมีบักเขือน้อยครับ แจ่วพริกดิบครับแซ่บๆโลดครับมื้อนี้ มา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 ครับพี่น้อง ข้าวเหนียวครับ คือเก่าครับข้าวเหนียวใหม่ ฮ้อนๆครับพี่น้อง มาเด้อครับพี่น้องทางไกลทางไกลผู้อยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวผู้อยู่เมืองนอกเมืองนาเด้อครับมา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 แซ่บๆบ่าวหรีดเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บ่าวหรีดนำเด้อครับพี่น้องโอ้นึ่งปลาดุกนาครับพุ่นน่ะโอ้เปื่อยเลยโอ้หัวขาดเลยครับพี่น้อง พุ่นน่ะโอ้ยกบ่ได้มันเปื่อยครับพี่น้อง นึ่งแล้วใหม่ๆฮ้อนๆเลยครับอืม อืม อืมอืมนัว ปลาดุกนาบ้านเฮาพี่น้อง กับแจ่วพริกดิบ อืมอืม ว่าสิยกให้พี่ให้น้องเบิ่ง หัวขาดจ้อย มันเปื่อยคัก อืมคำแรกแหกมันแซ่บแซ่บพี่น้อง อืม แจ่วพริกดิบคุยเลยอืมอืม อือฮึ อืม ปลาดุกนาบ้านเฮามันมัน อืม หูดเลย อืม แจ่วพริกดิบใส่ปลาร้าบ้านเฮาครับพี่น้อง ใส่แต่น้ำมัน อืมหวานแซ่บบวบหลาย เก็บใหม่ใหม่สดๆออกมานึ่งโอ้แซ่บดีขนาด บางคนก็มักกินดิบด้วยครับเนี่ย บ่าวหรีดก็มักอยู่กินดิบกรอบดี อืมเริ่มเลยหน่อย อืม อืมหวานดีขนาดนี้ อันนี้หนึ่งปลากำลังแซ่บเนาะครับเนาะ ช่วงหน้าหนาวนี่ปลามันดี อืมแซ่บฮะ อุ้ยเปื่อยดีขนาดปุ่นนะอุ้ยหนังมันไหมพี่น้อง อืม อืมอืม อืม โอ้ยยัง ยังนัวเลย บ้านบ่าวหรีดกำลังหนาวครับพี่น้อง บางหันหนาวอยู่สองสามมื้อบ้านนี้ร้อนแล้ว บัดกำลังสิหนาวอีกครับพี่น้อง อืม อืม หัวปลาดุกนามันๆ โอ้แซ่บ โอ้ยเปื่อยคักแฮะ พู้นน่ะอืม อื้อหือบวบหลายนี่ไง คุยแก้วคำใหญ่ดู พู้นน่ะอุ้ย อุ้ย เนื้อไหมพู้นน่ะมันๆขนาดเลย อืม แซ่บคัก กากกาก อืม โอ้ย อืมแซ่บฮะ แจ่วพริกดิบกับนึ่งปลาดุกนี่อู้ยเข้ากันดีขนาดพี่น้อง อู้นะอู้ยตอน หนังหนาๆ อืมแซ่บฮะ นึ่งปลาดุกนากับแจ่วพริกดิบโอ้แซ่บแซ่บครับพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนเนาะครับเนาะมันสิยาวพี่น้องมันสิเบื่อครับ เดี๋ยวคลิปหน้าบ่าวหรีดสิหาเมนูแซ่บๆมาต้อนพี่ต้อนน้องคือเก่าหั่นล่ะครับ แต่กินบ่สุภาพหรือวาจาใดบ่สุภาพต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บ่าวหรีดนำแหน่เด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปครับ พี่น้อง ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมบ่าวหรีด กับเป็นกำลังใจให้บ่าวหรีดตลอดเวลานะครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ